มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกชายของมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยได้ลงทุนเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์สังเคราะห์จนเขาเนี่ยมีพลังพิเศษที่สามารถเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้เป็นอะไรก็ได้ดั่งใจนึก ไม่ว่าจะเป็นรถถังไปยันยาสีฟันเขาเนี่ยก็สามารถแปลงได้ครับ และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก300ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Sixty million dollar man กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มมาที่พระเอกของเราโดยพระเอกเขาเนี่ยก็เป็นลูกของมหาเศรษฐีและเขาเนี่ยก็มีคนรับใช้มากมายครับ และในวันนี้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้เดินทางไปเรียนโดยเฮลิคอปเตอร์ และหลังจากที่ลงจอดเขาเนี่ยก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเสือน้อย พระเอกเนี่ยจึงได้แกล้งเสือน้อยโดยที่เขาเนี่ยก็แกล้งทำเป็นเงินตกเสือน้อยเนี่ยจึงรีบเก็บเงินเข้าปากแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้มาบอกว่าแบงค์นั้นเนี่ยมันเป็นยาถ่ายและผลเนี่ยก็จะออกมาในอีก2นาที ทำให้หลังจากนั้นเสือน้อยเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปแบบหมดสภาพเลยครับ แต่เพียงแค่นั้นเนี่ยมันก็ยังไม่จบลุงคนรับใช้เนี่ยก็ได้กดรีโมทครับทำให้ห้องน้ำของเสือน้อยเนี่ยเปิดออกก่อนที่ลุงคนรับใช้เนี่ยจะกดอีกทีทำให้ส้วมเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้าจนเสือน้อยเนี่ยก็ได้ลอยขึ้นไปก่อนจะตกลงมากลางวงเชียร์ลีดเดอร์ และนั่นก็ทำให้พระเอกและลุงคนรับใช้ก็ได้ขำกันอย่างชอบใจมากเลยครับ แต่แล้วในระหว่างนั้นเอง จู่ๆเนี่ยก็ได้มีผู้หญิงใส่แว่นคนหนึ่งเดินมาบ่นพระเอกว่า รู้ไหมว่าเล่นแบบนี้เนี่ยมันอันตรายแค่ไหนก่อนที่เธอเนี่ยจะด่าพระเอกว่าหน้าอย่างกระตูดลิงทำให้พระเอกของเราเนี่ยโมโหมากครับ และจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เลยเดินมาที่ห้องเรียนก่อนจะเจอด็อกเตอร์ผมขาวคนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์สอนแล้วก็เป็นอาของสาวแว่น และตอนนั้นเองอาของสาวแว่นเนี่ยก็เลยท้าพระเอกว่าเขาเนี่ยจะชำแหละศพถ้าพระเอกเนี่ยทนดูได้เกิน3นาทีค่อยมาว่ากันต่อ และต่อจากนั้นพระเอกของเราเนี่ยก็ได้รับคำท้าไปครับ และเมื่อด็อกเตอร์เนี่ยมาชำแหละศพนักศึกษาคนอื่นเนี่ยก็พากันเป็นลมกันหมดซึ่งมีแค่พระเอกคนเดียวที่ยืนดูได้ แต่จริงๆแล้วพระเอกเนี่ยครับได้เอาลูกตาปลอมเนี่ยมาแปะไว้ทำให้เหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังดูอยู่ และเมื่อด็อกเตอร์เนี่ยได้รู้ความจริงเขาเนี่ยก็ได้เอามือถางตาพระเอกออกครับและเมื่อพระเอกเนี่ยเห็นศพที่ชำแหละเขาเนี่ยก็สลบตามๆกันไป และต่อจากนั้นนะครับเมื่อถึงเวลาพักกลางวันพระเอกเนี่ยก็ได้แอบเดินออกมาจากห้องเรียนก่อนจะแอบลงมากินข้าว และเขาเนี่ยก็ได้เจอกับสาวแว่นอีกครั้ง ในครั้งนี้พระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นประธานโรงเรียนและเขาเนี่ยจะให้ไล่อาของเธอแล้วก็ตัวของสาวแว่นออก ทำให้ในตอนนั้นด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่มีใครเนี่ยไล่ฉันออกได้เพราะฉันเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่รัฐบาลเนี่ยแต่งตั้งให้กับโรงเรียนนี้ ก่อนที่เขาจะบอกพระเอกว่า ถ้าพ่อแกเนี่ยไม่ใช่ประธานโรงเรียนป่านนี้เนี่ยแกโดนกระทืบตายไปแล้ว และที่ด็อกเตอร์นะครับได้พูดออกมาแบบนั้นเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนเกเรมาก ด็อกเตอร์เนี่ยก็เลยได้ถามพระเอกไปว่าแน่จริงก็ลองให้เขาเนี่ยบอกว่าพ่อตัวเองไม่ใช่ประธานโรงเรียนดูสิ พระเอกเนี่ยก็เลยรับคำท้าก่อนจะพูดไปตามนั้น และหลังจากที่พระเอกได้พูดจบด็อกเตอร์และสาวแว่นก็ได้รีบวิ่งออกไปในทันทีครับ ทำให้พระเอกเนี่ยสงสัยว่ามันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเขาได้หันไปดูด้านหลังก็ได้พบกับนักเรียนคนอื่นๆครับที่หมั่นไส้ในตัวเขามากที่พากันวิ่งเข้ามากระทืบพระเอก ทำให้หลังจากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยกะจะมาแก้แค้นด็อกเตอร์ เขาเนี่ยได้แอบเข้ามาที่ห้องของด็อกเตอร์กับคนรับใช้ก่อนจะได้เจอกับชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆที่เดินได้ และในตอนนั้นเองฝ่ายลุงคนรับใช้เนี่ยก็ได้โดนกับดักมันเนี่ยกัดไปที่ก้นของเขาครับเขาเนี่ยก็เลยต้องวิ่งหนีออกมา และต่อจากนั้นพระเอกเนี่ยจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาค้นห้องของด็อกเตอร์แต่ก็กลับไม่เจอหลักฐานอะไรเลย ทำให้พระเอกนะครับก็เลยต้องเดินทางกลับบ้านไป และต่อมาหลังจากนั้นนะครับพ่อและแม่ของพระเอกพวกเขาเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมพระเอกที่บ้าน แต่สักพักหนึ่งก็ได้มีสาวสวยคนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามบ้านได้มาเคาะประตูหน้าบ้านก่อนจะบอกว่าน้ำที่บ้านของเธอเนี่ยไม่ไหลเลยมาขออาบน้ำที่บ้านพระเอก และเมื่อแม่พระเอกเนี่ยเห็นพระเอกกับสาวสวยกำลังเล่นน้ำกันในสระ แม่เนี่ยก็ได้บอกพระเอกว่าแกเนี่ยจำชื่อพ่อของแกยังไม่ได้เลยฉันเนี่ยเสียแรงที่คลอดแกออกมา พระเอกเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่าผมน้ำมันของแถมตอนทำผมเนี่ยแม่เนี่ยสนุกจะตาย ทำให้แม่นะครับก็เลยตอบกลับมาอีกว่า มันก็มันจริงๆด้วยก่อนที่เธอเนี่ยจะเดินจากไป และในคืนนั้นเองนะครับทางด้านของฝ่ายพระเอกเขาเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวที่ผับก่อนจะดื่มไปเยอะจนเมามาก และเขาเนี่ยก็ได้สาดเหล้าไปใส่ผู้หญิงคนหนึ่งก่อนจะกลับมาเต้นต่อ และสาวคนนั้นเธอเนี่ยก็ได้เข้ามากอดพระเอกพอเห็นว่าแฟนของเธอมา โดยที่แฟนของเธอนั้นเขาเนี่ยก็เป็นยากูซ่า แต่ในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็กำลังเต้นกระจายเลยครับพิธีกรเนี่ยก็ได้ชวนให้เขามาเป็นแชมป์ประจำคืนนี้ แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับแฟนหนุ่มยากูซ่าเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยกำลังอยู่กับผู้ชาย และหลังจากที่พระเอกเนี่ยได้ออกมาจากผับพระเอกเนี่ยก็เมามากฝ่ายหญิงสาวเนี่ยก็กลัวพระเอกจะช็อกจึงโทรไปขอคำปรึกษากับเพื่อนครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ได้บอกว่าให้ฉีดยาเข้าเส้นกระตุ้นหัวใจพระเอกเนี่ยจึงจะรอดได้ และระหว่างคุยโทรศัพท์เพื่อนเนี่ยก็บอกว่าให้ฉีดตรงกลางหน้าอก แต่ทว่าในตอนนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้ขยับตัวทำให้เข็มฉีดยาเนี่ยปักไปที่ช้างน้อยของเขา และเขาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาก่อนจะหัวกระแทกกับเธอ ทำให้เธอเนี่ยสลบน้ำลายฟูมปาก แล้วแฟนยากูซ่าของเธอเนี่ยก็ได้กลับมาพอดีพระเอกเนี่ยจึงรีบเผ่นหนีออกมา และเมื่อพระเอกนะครับเขาได้กลับมาถึงที่บ้านพระเอกเนี่ยก็ได้มาเจอกับแม่ที่กำลังวิ่งลงมาหาพระเอก ซึ่งพอพระเอกเนี่ยก็ได้ตามออกมาด่าว่าชายโสดกับหญิงชั่วคู่นี้เนี่ยก็คือแม่แก และแม่เนี่ยก็ได้สารภาพหมดแล้วว่าที่จริงแล้วพระเอกเนี่ยไม่ใช่ลูกของพ่อคนนี้ และในตอนนั้นเองนะครับฝ่ายลุงคนรับใช้เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาเล่าความจริง และแม่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าพ่อเนี่ยคุกเข่าให้ลูกลูกเนี่ยจะต้องหน้ามืด หลังจากนั้นลุงคนรับใช้เนี่ยก็ได้คุกเข่า และพอพระเอกเห็นเช่นนั้นเขาเนี่ยก็ได้เซหน้ามืดลงไปในทันทีเลยครับ และเมื่อพระเอกเนี่ยครับได้ฟื้นขึ้นมาแล้วฝ่ายพ่อเศรษฐีเนี่ยก็ได้เอาเช็คมาให้พระเอกก่อนจะบอกพระเอกว่าถ้าไม่เลิกยุ่งกับคนรับใช้เขาเนี่ยก็จะไม่ได้รับมรดกสักบาทเดียว และพระเอกเนี่ยก็เลยรับเช็คมาอย่างไวก่อนจะถีบลุงคนรับใช้เนี่ยให้ออกมาจากบ้าน และต่อจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เดินหมดอาลัยตายอยากมาที่โบสถ์ก่อนจะได้เจอกับสาวแว่น และเธอเนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกว่าฉันขอสาบานว่าฉันเนี่ยหาความหล่อของเธอไม่ได้เลย ทำให้พระเอกที่ได้ฟังนะครับก็ได้เดินคอตกกลับมาที่บ้าน และในขณะที่พระเอกเนี่ยมาถึงที่บ้านเขาเนี่ยก็ได้เจอกับแก๊งยากูซ่าที่ตามมาจัดการกับพระเอก และในตอนนั้นเองนะครับทางด้านของลุงคนรับใช้ที่พระเอกเนี่ยได้ไล่ไปก็ได้เข้ามาช่วยต่อสู้กับแก๊งยากูซ่าด้วย และขณะที่พระเอกเนี่ยจับลูกพี่ของแก๊งนั้นได้ขณะเดียวกันพ่อของพระเอกเนี่ยก็โดนจับอยู่ พวกเขาเนี่ยจึงต้องแลกตัวประกันกัน และฝ่ายพ่อเขาเนี่ยก็ได้คุกเข่าลงกับพื้นพอดีครับทำให้พระเอกเนี่ยสลบไปเหมือนที่แม่เนี่ยเคยบอก ทำให้ในตอนนี้นะครับพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้โดนแก๊งยากูซ่าจับมัดกุญแจมือไว้กับเสาไฟพร้อมกับติดตั้งระเบิดเวลานับถอยหลัง ทำให้ในจังหวะนั้นพระเอกนะครับจึงตัดสินใจฟันมือตัวเองจนขาดเพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยได้รอด แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำไม่ทันเพราะระเบิดเนี่ยทำงานซะก่อน ก่อนที่ภาพนะครับจะตัดมาที่ทางสาวแว่นที่ในตอนนี้เธอเนี่ยได้นอนฝันร้ายและด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้เดินมาพูดคุยถึงพระเอก และต่อจากนั้นไม่นานนักก็ได้มีสายโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าพระเอกเนี่ยได้โดนระเบิดและร่างกายของเขาเนี่ยก็เละไปทั้งตัว ทำให้ด็อกเตอร์กับพ่อได้เข้ามาดูศพของพระเอก ทำให้เห็นว่าพระเอกเนี่ยเหลือแต่ปากที่ขยับได้ ทำให้ด็อกเตอร์นะครับจึงได้พูดถึงอวัยวะเทียมที่พระเอกเนี่ยเคยเห็นก่อนหน้านี้ และตอนนี้ตัวเขาเนี่ยก็ได้ค้นคว้ามันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้บอกอีกว่าพระเอกเนี่ยเหลืออวัยวะเพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นนั่นเนี่ยก็คือสมองกับปากส่วนชิ้นอื่นๆเราเนี่ยต้องใช้อวัยวะเทียมมาประกอบร่างใหม่ แต่ฝ่ายด็อกเตอร์อาของสาวแว่นนะครับก็ได้บอกต่ออีกว่า งานนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ฝีมือของด็อกเตอร์ควีนฝรั่งผู้ชำนาญสาขานี้เท่านั้นถึงจะสามารถผ่าตัดให้พระเอกได้ แต่ว่าจะต้องมีเงิน60ล้านเหรียญไปให้เขา เขาเนี่ยถึงจะยอมผ่าตัด ทำให้พ่อของพระเอกจึงคิดโทรหาพ่อเศรษฐีแล้วก็ให้พวกเขาได้คุยกัน ฝ่ายพ่อเศรษฐีนะครับก็ได้บอกมาว่าพระเอกเนี่ยต้องตัดพ่อตัดลูกกับลุงคนใช้ก่อนแต่พระเอกเนี่ยก็บอกตัดพ่อตัดลูกกับเศรษฐีไป ทำให้ลุงคนรับใช้ที่เป็นพ่อของพระเอกก็ได้บอกพระเอกว่าเขาเนี่ยมีเงินอยู่แค่ 6,000 ด็อกเตอร์หัวขาวเนี่ยจึงขอรับงานนี้เอาไว้และจะขอประกอบร่างของพระเอกให้ในราคา 6,000 ครับ และหลังจากนั้นนะครับเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไป ในตอนนี้ด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้ประกอบร่างให้พระเอกเสร็จแล้วและหน้าของพระเอกมันเนี่ยก็เป็นสี่เหลี่ยม ฝ่ายพ่อเนี่ยก็ได้บอกกับด็อกเตอร์ว่าถึงจะใช้ของถูกก็ขอให้มันเนี่ยมีคุณภาพหน่อยเช่นลบเหลี่ยมให้พระเอกหน่อย ซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยก็บอกว่าได้สิและเขาเนี่ยก็ได้ลองทำใหม่แต่แขนนั้นเนี่ยก็ดันไม่เท่ากันครับแขนของพระเอกข้างหนึ่งเนี่ยเล็กและแขนหนึ่งเนี่ยก็เป็นแขนเด็ก พ่อพระเอกเนี่ยจึงเริ่มหัวร้อนก่อนจะไปคัดแขนมาใหม่ และหลังจากที่ประกอบกันใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มาฝึกการใช้อวัยวะต่างๆกัน และพระเอกเนี่ยก็ดีใจมากเพราะว่าอวัยวะของเขาเนี่ยครบแล้วแต่พระเอกเนี่ยเขาก็ดีใจจนเต้นไม่หยุดครับก็ได้แต่ต้องรอจนกว่าถ่านของพระเอกเนี่ยจะหมด และในระหว่างนั้นพระเอกเนี่ยก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมาแต่อวัยวะเพศของเขาก็ดันเป็นสายยางซะงั้นครับ และพอเห็นแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็เป็นลมไปอีกรอบ และเมื่อพระเอกเนี่ยครับได้ฟื้นขึ้นมาจากการสลบแล้วด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้บอกอีกว่าสมองของพระเอกตอนนี้เนี่ยขาดชิปไปอีกชิ้นถ้าใส่เพิ่มลงไปเมื่อไหร่โปรแกรมที่อยู่ในสมองเนี่ยจะเริ่มทำงานและพระเอกเนี่ยจะสามารถแปลงร่างได้ แต่ฝ่ายพระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่ขออะไรมากขอให้มันเนี่ยเหมือนเดิมก็พอแล้ว แต่ด็อกเตอร์เนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยยังคิดค้นไม่สำเร็จ พระเอกเนี่ยก็เลยโมโหก่อนจะฉี่ใส่ด็อกเตอร์ซะเลยครับ และต่อจากนั้นนะครับทางด้านฝ่ายพ่อของพระเอกเขาเนี่ยก็ได้บอกขึ้นมาว่าถ้าแก๊งยากูซ่าเนี่ยมันรู้ว่าพระเอกยังไม่ตายมันจะต้องกลับมาฆ่าพระเอกแน่ๆ พ่อเนี่ยจึงจัดงานศพหลอกๆให้พระเอก ส่วนสาวแว่นนั้นก็ได้มาร้องไห้เสียใจหน้าหลุมศพพระเอกครับ และเมื่องานศพปลอมๆนะครับได้เสร็จสิ้นลงไปภาพเนี่ยก็จะตัดมาอีก2ปีต่อมาที่เกาะฮ่องกง ตอนนี้ที่บ้านของพระเอกนะครับมันเนี่ยก็ได้โดนฝนตกใส่จนน้ำเนี่ยทำให้เครื่องของพระเอกรวน และพระเอกของเราก็ใช้ชีวิตโดยการกินถ่านเป็นอาหารครับเขาเนี่ยก็บอกพ่อว่าเบื่อมากเลย พ่อเนี่ยก็เลยบอกว่าจะซื้อถ่านยี่ห้อใหม่มาให้กิน และในตอนนั้นเองนะครับทางด้านของเสือน้อยคนที่เคยโดนพระเอกเนี่ยแกล้งเอาไว้ตอนต้นเรื่อง เขาเนี่ยก็ได้มาหาพระเอกก่อนจะบอกว่ามีการรับสมัครงานซึ่งนั่นเนี่ยก็คือการเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับเขาเนี่ยก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยลองไปสมัครดู และต่อจากนั้นนะครับพระเอกของเราเนี่ยจึงได้เดินทางมาสมัครงานก่อนที่เขาเนี่ยจะเจอคนที่มาสมัครงานเหมือนกัน และคนคนนั้นก็ได้บอกเขาว่าที่นี่เนี่ยคือสุสานอาจารย์ให้เขาเนี่ยระวังตัวเอาไว้ และในตอนนั้นจู่ๆเนี่ยก็ได้มีเด็กสาวเข้ามาทักทายพระเอกก่อนจะบอกว่าจะพาเขาเนี่ยไปห้องอาจารย์ใหญ่ แต่พอเดินมาได้2ก้าวสาวคนนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าถึงแล้ว และพระเอกเนี่ยก็ได้โดนนักเรียนกระหน่ำจนถึงห้องน้ำอาจารย์ใหญ่ ส่วนฝ่ายอาจารย์ใหญ่ตัวจริงนั้นเขาเนี่ยก็ได้ปลอมตัวเป็นนักเรียนและก็ได้โดนจับแก้ผ้าครับเพราะว่าโดนจับได้แล้วว่าเขาเนี่ยปลอมตัว และพระเอกเนี่ยจึงได้เข้าไปถึงห้องเรียนและนักเรียนในห้องเนี่ยก็ตกใจว่าผ่านด่านมาได้ยังไง แต่ทว่าสุดท้ายนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็โดนเหล่านักเรียนเข้ามากระทืบอยู่ดี และต่อจากนั้นนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ได้โดนนักเรียนลากไปที่หน้าห้องน้ำครูใหญ่ ซึ่งฝ่ายครูใหญ่เนี่ยก็ได้แวะมาบอกว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยก็จะชินไปเอง ทำให้พระเอกนะครับจึงได้ถูกจับแขวนไว้อยู่ที่หน้าประตูโรงเรียน จนฝ่ายสาวแว่นที่เป็นครูโรงเรียนนี้เหมือนกันได้ผ่านมาเห็น แต่ทว่าในตอนนี้เธอเนี่ยกลับดูสวยขึ้น แต่จู่ๆก็ได้มีลูกเจ้าของโรงเรียนเนี่ยขี่รถมารับเธอไป ทำให้พระเอกเนี่ยจึงคิดจะฆ่าตัวตายโดยการเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟไปหลายที่แต่เขาเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ เขาเนี่ยจึงตัดสินใจกระโดดลงมาจากบนบ้าน แต่ด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้กลับมาพอดีก่อนจะได้โยนชิปเข้าปากเขา และเมื่อพระเอกเนี่ยได้ชิปเข้าไปโปรแกรมลอกเลียนแบบเนี่ยก็ทำงานได้สมบูรณ์แบบจนมีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ และตอนนี้พระเอกเนี่ยก็สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ ทำให้พระเอกเนี่ยจึงขอลองแปลงร่างเป็นหม้อข้าวดูแต่พอเขาเนี่ยแปลงกลับมาครับเขาเนี่ยก็มีข้าวเต็มปาก ทำให้เขาเนี่ยครับก็เลยลองแปลงร่างของตัวเองเนี่ยเป็นยาสีฟันแต่ว่าเขาเนี่ยก็แปลงร่างกลับคืนร่างเดิมไม่ได้ และในตอนนี้นั้นพระเอกเนี่ยก็สามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นของใช้ ทำให้ต่อจากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยออกมาตามหานางเอก เขาเนี่ยยื่นตาเข้าไปดูในห้องน้ำก่อนจะโดนแม่บ้านเนี่ยปิดประตูหนีบตา และเขาเนี่ยก็กะจะมาเพื่อจีบนางเอกเพราะคิดว่านางเอกเนี่ยชอบเขา และเมื่อเจอนางเอกแล้วพระเอกเนี่ยก็เลยเล่าว่าเขาเนี่ยเห็นน้ำตาของนางเอกในงานศพของตัวเองเมื่อ2 ปีก่อน ทำให้นางเอกเนี่ยครับก็เลยขำออกมาก็จะบอกว่าเธอเนี่ยแค่เหยียบแมลงสาบตายเนี่ยก็ร้องไห้แล้ว และระหว่างนั้นเองก็ได้มีกลุ่มผู้หญิงปวดท้องเนี่ยมาเข้าห้องน้ำพระเอกเนี่ยก็เลยแปลงร่างเป็นโถชักโครก ทำให้ฝ่ายนางเอกที่ได้เห็นแบบนั้นนะครับเธอเนี่ยจึงพูดออกมาว่างานค้นคว้าของคุณอาเนี่ยสำเร็จแล้วหรอ แต่ฝ่ายพระเอกเขาเนี่ยก็ได้ถามผู้หญิงที่ปวดท้องว่าจะถ่ายหนักหรือจะถ่ายเบา พอฝ่ายป้าที่เข้าห้องน้ำนะครับบอกว่าจะถ่ายหนักพระเอกเนี่ยจึงถีบป้ากระเด็นออกมาจากห้องน้ำเลย และหลังจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพไปที่โชว์นักมายากล ตอนนี้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้มาท้าลูกชายเจ้าของโรงเรียนที่กำลังจีบนางเอกอยู่ว่าให้มาร่วมการแสดงเป็นเป้าลูกดอกเพื่อจะแยกตัวเขาเนี่ยออกจากนางเอก และหลังจากที่แผนเนี่ยเป็นไปตามที่เขาคิดพระเอกเนี่ยก็ได้เข้าไปในปืนใหญ่พร้อมกันกับนางเอกครับก่อนที่ปืนใหญ่เนี่ยจะยิงออกมาและพวกเขาเนี่ยก็ได้ลอยก่อนจะตกลงมา ทำให้นางเอกเนี่ยประทับใจมาก และหลังจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดมาในเช้าวันถัดมา ในวันนี้หลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยใส่ชิปมาแล้วเขาเนี่ยก็ได้กลับมาสอนที่โรงเรียนตามเดิม และพระเอกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับกลุ่มนักเรียนที่เดินเข้ามาหาและก็ลุมเขาเหมือนเดิม แต่เขาในวันนี้กลับรับมือได้หมดครับทำให้นักเรียนเนี่ยเละกันเป็นแถว และเมื่อครูใหญ่นะครับได้ทราบข่าวเขาเนี่ยจึงเรียกพระเอกมาชื่นชม และหลังจากชื่นชมเสร็จเขาเนี่ยก็ได้ไล่พระเอกออกครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยแย่งแฟนลูกเจ้าของโรงเรียน ทำให้พระเอกเนี่ยบอกกับครูใหญ่ว่าความจริงแล้วเขาเนี่ยเป็นคนเหล็ก ก่อนจะจัดการกับทั้ง3คนไปทั้งลูกชายเจ้าของโรงเรียนเจ้าของโรงเรียนรวมถึงครูใหญ่ครับ จนเขาเนี่ยโดนโรงพยาบาลบ้ามารับตัวไป และหลังจากนั้นแก๊งยากูซ่าเนี่ยก็ได้ตามมาเจอก่อนจะยิงปืนใส่เขาแต่พวกมันเนี่ยก็ทำอะไรพระเอกไม่ได้อีกแล้ว ทำให้หัวหน้าแก๊งยากูซ่าที่มีเงิน60ล้านเหรียญก็ได้ให้ลูกน้องใส่อวัยวะเทียมที่มีคุณภาพ และหลังจากนั้นลูกน้องที่ได้รับการประกอบร่างแล้วก็ได้แปลงร่างเป็นเสือน้อยแล้วก็มาที่งานเลี้ยงเพื่อจะจัดการกับพระเอก และเมื่อฝ่ายลูกน้องของยากูซ่านะครับมันเนี่ยได้เจอกับพระเอกแล้วมันเนี่ยก็ได้กลายร่างก่อนจะกระหน่ำยิงปืนทำให้ทุกคนในงานเนี่ยหนีตายไปหมด และพระเอกเนี่ยก็ได้หลบมาก่อนจะเจอกับนางเอก แต่แล้วมันก็ไม่ใช่นางเอกครับแต่เป็นหนุ่มยากูซ่าที่กลายร่างมาและมันเนี่ยก็ยิงปืนใส่พระเอก ทำให้พระเอกเนี่ยก็ได้วิ่งหลบมาก่อนจะเจอกับด็อกเตอร์หัวฟูแต่เขาเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่านี่เนี่ยใช่ตัวจริงหรือเปล่า และพระเอกก็ได้เจอกับพ่อและเขาเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจ จนพระเอกของเรานะครับได้เจอกับนางเอกแต่เขาเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีและก็คิดว่าเธอเนี่ยเป็นตัวปลอมก่อนจะสับหัวเธอ แต่สุดท้ายก็ได้มีพระเอกเนี่ยเข้ามาอีกคน สรุปพระเอกคนแรกนะครับก็ได้กลายเป็นตัวปลอมที่กลายร่างเลียนแบบมา ทำให้พระเอกเนี่ยวิ่งหนีออกมาแล้วก็โดนปืนยิงรถจนระเบิดและเขาเนี่ยก็ได้จมอยู่ในกองระเบิด เหลือเพียงชิ้นส่วนเป็นมือข้างเดียว ทำให้ในตอนนั้นหัวหน้าแก๊งยากูซ่าเนี่ยครับก็ได้พูดออกมาว่าของถูกเนี่ยจะมาสู้กับของแพงได้ยังไง แต่ในตอนนั้นเองพระเอกเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นอาม่าแก่ๆแล้วก็เดินเข้ามาสู้กับหนุ่มยากูซ่า ก่อนที่เขาจะแปลงร่างเป็นเตารีดยักษ์แล้วก็กลายเป็นไมโครเวฟแล้วก็อบพวกยากูซ่าเนี่ยจนหลอมละลาย และเมื่อทุกอย่างนะครับได้กลับมาสู่ความสงบเรียบร้อยแล้ว นางเอกเนี่ยก็ได้สงสัยว่าพระเอกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทำให้พระเอกของเราจึงก้มเปิดให้นางเอกดูว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Sixty million dollar man โดยผมนะครับก็รู้สึกชอบหนังเรื่องนี้นะครับมันดูเก่าแล้วก็ฮาดีแต่มันเนี่ยก็เป็นไปตาม character ที่โจซิงฉือพระเอกของเรื่องเนี่ยชอบเล่นอยู่แล้วครับ และเพื่อนๆเลยครับชอบหนังเรื่องไหนของโจซิงฉือกันบ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเพื่อผมเนี่ยจะได้เอามา spoil กันอีก และหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 6.2 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วนใน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกเรา spoil ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ